สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ พอดีโปรแกรม illustrator นะคะ เปิดไม่ได้ ก็คือขึ้นมาแบบนี้นะคะ The operation cannot complete because of an unknown error นะคะ ขึ้นมาแบบนี้เลย เปิดไม่ได้ วิธีการแก้ไขนะคะ ก็คือให้มาที่กดโอเคไปก่อน เป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือเปิดไม่ได้ ปิดไปก่อนเลยนะคะ วิธีการแก้ไขนะคะ ก็ให้มาที่ Drive C นะคะ มาที่ Drive C ตรงนี้ แล้วก็เปิด โปรแกรมไฟล์ แล้วก็มาที่ Common File ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ Adobe เสร็จแล้วมาตรง UXP ตัวนี้นะคะ คลิกขวาแล้วก็UXP นี่นะ rename เลยนะคะ เปลี่ยนชื่อ เติม 00 ด้านหน้านะคะ แล้วก็กด enter ก็จะกลายเป็น 00 UXP นะคะ คราวนี้มาเปิด illustrator กันใหม่ ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าเหมือนเมื่อกี้เราเพิ่งปิดไป มาแล้วกำลังมานะ เรียบร้อย โอเค ก็สามารถแก้ปัญหาได้แล้วนะคะ บ๊ายบาย